พิธีการทำบุญวันพระในวันนี้นะวันสิ้นเดือนห้า แรมสิบสี่ค่ำเดือนห้าณสำนัก ปฏิบัติธรรม ทอนพันเทพเจริญธรรมนะตำบลหนองปลาไหล ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านนะที่มาร่วมกันทำบุญ ในวันพระในวันนี้จ้าเจริญพรโยม
จะมาถวายสังฆทาน
อ้าวได้เลยโยมเข้ามาเข้ามาสบายดีนะ
สบายดีจ้ะ
จ้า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 โยมจะมาถวายสังฆทาน หลวงตาสบายดี
ครับผมพ่อครับพ่อ
นะ กราบสวัสดีพระอะไรพระ
ตาน้อยครับ
หลวงตาน้อยแล้วแล้วดีขึ้นแล้วนะ
ครับผม
โอ้เนี่ยบุญแล้วเป็นบุญแล้วดีแล้วนะได้ได้สาธุนะจ้าจ้าจ้า
ครับผม
พระคมสันเป็นไงพระคมสัน นะ สบายดีนะ
ครับผม
อ่าอ่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะอนุโมทนา อนุโมทนาทุกท่านนะจะจงมีแต่ความสุขและความเจริญสุขกายสุขใจมีโชคมีชัยหายโรคหายภัยกันทุกคนนะ